มามาเปิดสมบัติ ขายสมบัติกันครับ <laughs> เบิกเรียบ เอา แบกมาแบกมา นี่สมบัติสมบัติครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอา สมบัตินะเก็บมานะ ก็ไม่ค่อยได้ตัดรถนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้รถเข้ามาอันนี้ก็น่าจะ เขาขายล่าสุดเดือนอะไรวะ ฮะจอย ฮะ ช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงเกี่ยวข้าว โอ้ก็เกือบปีแล้วตัวนี้ไหม บ่หลายวะ ของไม่เยอะนะครับนี่แบตเตอรี่ก็มีแค่นี้นะมีคนถามซื้อหลายเจ้าอยู่นะฮะว่ามีแบตเตอรี่ ดีๆนะฮะใหญ่ๆไหมอย่างเงี้ยดีๆไหม ส่วนมาก รถใช้มานะครับผมจากประสบการณ์นะ พวกนี้นะ คือเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็เอาไปสตาร์ท รถดีๆนะสตาร์ทรถแล้วก็ อะไรล่ะ ใช้ดีๆอยู่นะฮะพอลูกค้าซื้อไป แล้วมันไม่เก็บไฟ เป็นขายไปห้าลูกก็เป็นห้าลูกก็เลยไม่ขายเลยนะฮะ มันน่าจะเกิดจากสาเหตุที่เรา มันไม่ได้อยู่ในรถนะครับคือเราเอาไปสตาร์ทรถอย่างนี้แบกไปสตาร์ทรถใช่ไหม แบกคันสตาร์ทคันนั้นคันนี้คันนั้นคันนี้คันนี้นะนะมันหมดแล้วก็มาชาร์จนะฮะแล้วก็ไปสตาร์ทใหม่แล้วก็หมดแล้วก็มาชาร์จใส่ตู้นี้มันก็เลยทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมหรือมันไม่เก็บไฟ นะฮะก็เลย น่าจะเป็นสาเหตุนี้ที่เขาไม่ไม่อ่า อะไรล่ะเขาไม่ ไม่เก็บไฟนะฮะลูกค้าก็เลยเอามาคืนนะฮะเราก็รับคืนนะ อันนี้เราจะไป จะขายของเก่านะอันนี้ไปชั่งกิโลเลยอันนี้เราจะไปเปิดนะฮะเปิดน้ำอันนี้ออกนะที่ข้างใน นะฮะตัวนี้นี่ หมดแล้วบ่ ไม่อย่างมันไปแตกบ่เนี่ย ประมาณสองตันสองตันได้บ่ นี่ อ่ะ ไม่เยอะครับสมบัติ ของเรา มาถึงหรอกเบื้องอย่างก็บอกไปยัง นะนี่เราจะขายพวกนี้นะ มีคนถามซื้ออยู่นะฮะมันถามซื้ออยู่ หลายอย่างหลายเจ้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมีมาขายมีตัว มีแบตเตอรี่ แล้วก็ สายไฟนี่สายไฟก็จะมีประมาณนี้ นะฮะนี่สายไฟ สายไฟรถบัสนะครับ อันนี้สายไฟเล็กอันนี้สายไฟใหญ่ นะอันนั้นจะเป็นทองแดงแบบสายปอกไม่ได้ปอกมันเป็นทองแดงแป๊บนะครับ นะเดี๋ยวมาดูข้างใน นี่ อันนี้ก็เป็น ทองแดง นะนี่ก็ มันจะมี หม้อน้ำนะฮะหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำตัวนี้ หม้อน้ำก็ไม่เยอะโอ้ปีนี้ไม่หมานเลยครับ ไม่รู้ว่าจะถึงเงินหนึ่งล้านไหมแต่ของราคามันขึ้นนะของเก่า ทองแดงพวกนี้ก็โล เกือบสามร้อยแล้วนะทองแดงพวกนี้นะ ของขึ้นแต่ไม่มีของไม่ค่อยได้รถตัดนะครับช่วงปีนี้ แย่จริงๆแล้วก่อนนะปีหนึ่งแล้วขายสองครั้งสามครั้งสมบัติพวกนี้ <laughs> นี่เราก็จะมาขายตัวนี้ด้วยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นรถบัสพวกนี้นี่ กองโรมิเนียมก็ไม่เยอะ นะ คือเราจะแยกขายนะครับแยกขายไม่มีจุดยืน ของ ของร้านประจำพวกนี้ จะแยกขายแบบ สมมุติว่าเพราะว่า พ่อค้าพวกนี้นะ นะฮะเขาจะมีเทคนิค หรืออะไรสักอย่างนะไม่ใช่เทคนิคหรอกเขาน่าจะมี ตลาดไม่เหมือนกันนะบางที่นะ อ่าสมมติว่ามีโรมิโรมิเนียม มีแบตเตอรี่มีสายไฟมีทองแดง อย่างนี้บางที่ก็จะซื้ออ่า โรมิเนียมแพงกว่าเจ้าอื่นแต่จะไปลดตัวนั้นถูกกว่าอย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่ถูกกว่าอย่างนี้บาทสองบาทสามบาทหรือห้าบาทอย่างนี้นะถูกกว่าอย่างนี้ นะ บางที่ก็จะอันนี้ถูกกว่าอย่างนี้ครับสลับกันไปเหมือน ห้างสรรพสินค้าพวกขายของส่งพวกนี้แหละครับ เขาก็เอาผงชูรสแพงแต่เอารสดีถูกอย่างนี้ ไปโปรโมท รสดี ว่าถูกแต่ผมไปขึ้นผงชูรสราคาเต็มหน่อยนิดนึงอย่างนี้ก็ไปบวกหารกันอย่างนี้นะฮะเฉลี่ยกัน น่าจะเป็นกลยุทธ์ของพ่อค้านะฮะแต่เราก็จะแยกชิ้นส่วนแยกไปนะฮะอันนี้ก็จะไปขายเจ้าหนึ่งเจ้าไหนให้แพงก็เอาไปขายเจ้าหนึ่งอ่ะแบตเตอรี่ก็เอาไปขายให้เจ้าหนึ่งนะฮะทองแดงก็เอาไปขายให้เจ้าหนึ่งลักษณะนี้นะ ไม่เยอะแต่ก็วิ่งอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับของสมบัติ ขายสมบัติแล้ว โดน อ่า ไปล้านกว่านะฮะล้านเอ็ดเมื่อกี้นี่ <laughs> โดน สรรพากรนะฮะ สรรพากร เรียกย้อนหลังสองปีโดนไปล้าน ไม่ชี้แจงเรื่องเงินเข้าเงินออกอย่างนี้นะครับแต่เราก็เสียภาษีอยู่นะเสียภาษีบุคคล เอ้า ก็เดี๋ยวไปแล้วอันนี้จะไปเทสมบัติอันนี้ก็เอ้ยไปเท ไปเทน้ำกรดออกอันนี้พวกนี้ก็จะไปเผานะฮะไปปอกนะฮะพวกนี้ไปปอก ต้องทำให้สะอาดนะครับพวกนี้นะ พวกนี้ก็จะไปปอก ให้มันเป็นเหลือแต่ทองแดงนะฮะ แล้วก็พวก อ่า หม้อน้ำนี่ก็จะไปเอาเหล็กออกนะ โอ้โห เอาเหล็กออกแต่ตัวนั้นก็สะอาดแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับนะฮะ แบ่งขายสมบัติแล้วครับ ตรงนี้ นะ